สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มสวัสดีเจ้าของสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแมวพันธุ์ สกอตติชโฟลด์ตัวนี้จะลายออกโทนสามสี สีขาว สีน้ำตาล สีดำ แล้วก็ขนค่อนข้างยาวอันนี้ มาทำการอาบน้ำเพื่อที่จะทำวัคซีนประจำปี กระตุ้นวัคซีนรวมแมว แล้วก็พิษสุนัขบ้ากับคุณหมอไป ซึ่งตัวนี้ก็ สำหรับเรื่องของแมวขนยาวก็เวลาที่จะอาบน้ำก็แปรงขนให้ขนเก่าที่หลุดร่วงออกไป ส่วนมากเจ้าของจะถามว่าแมวชอบขนร่วง คุณหมอผิวหนังมีวิธีการแบบแนะนำสำหรับขนร่วงในแมวไหมคะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ร่วงจนเห็นผิวหนังอะค่ะ ก็ให้หวีขนทุกวันแบบนี้นะคะ ถ้าขนยังคงหนาอยู่ ไม่สามารถมองเห็น ผิวหนังข้างใต้ได้เลย ก็เป็นการร่วงปกติของเขาค่ะ อาจจะขาดการดูแล ขาดการหวีขนนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก็ต้องเริ่มที่ตัวเราเจ้าของก่อนค่ะ ว่าเราดูแล คอยหวีผมเขาได้ทุกวันไหม ดูแลเขาอย่างดีหรือเปล่าด้วยอาหารที่ครบถ้วนพรีเมียมเกรด หากดูแลอย่างดีแล้ว คอยหวีขนทุกวันแล้วขนยังร่วงอีกก็ค่อยมาตรวจหาความผิดปกติกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ดูแลเขาอย่างดี เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับอันนี้ก่อน แต่ถ้าปรับไม่ได้ ก็1ค่ะ เปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆให้เขาอยู่ตลอดทั้งวัน ก็ได้ เวลาแมวอยู่ที่อากาศเย็น ขนก็จะหนาขึ้นร่วงลดลงตามสภาพอากาศนะคะ 2 หากเราไม่มีเวลาดูแลเส้นขนน้องแมว แล้วขนน้องแมวร่วง อยากจะตัดปัญหาก็มาตัดขนให้สั้นเกรียนเลยค่ะ นี่ก็จะตัดปัญหาเรื่องของการไม่มีเวลาดูแล แล้วก็ปัญหาขนร่วงออกไปได้นะคะ 3 คือ อาจจะมา ตรวจหาความผิดปกติ เช่น ตรวจค่าไทรอยด์ ตรวจการติดเชื้อรา ดูสภาพเส้นขนนะคะ ก็แวะมาตรวจกันได้ค่ะ เพื่อหาความผิดปกติ แต่ถ้าไม่ผิดปกติอะไรก็จะมี2วิธีแรกที่แนะนำไปค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็โชคดีที่ ยอมให้หวีขนอาจจะเป็นเรื่องของการฝึกตั้งแต่เด็ก สำหรับสัตว์หรือว่าแมวท่านใดที่วางแผนที่จะเลี้ยงแมวขนยาว ก็ควรที่จะมีการฝึก ในเรื่องของการหวีขนตั้งแต่เด็ก เพราะสิ่งที่เราเจอปัญหาเวลาที่ ต้องโกนขนสั้นหรือว่าต้องไถเกลียน อาจจะเป็นเรื่องของสังกะตังที่พันกันในแมว ซึ่งเวลาที่เป็นสังกะตังพันกัน บางท่านก็จะอยากสางสังกะตังสำหรับในเรื่องของแมว การที่เราจะสางสังกะตังส่วนมากมันจะไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ เนื่องจากขนเขาเป็นขนเล็กๆเราพันกันเป็นปุยๆเวลาที่เขาผสานกันแล้ว เวลาที่เป็นแพรมามันจะเหมือนกับเจ็บแม้กระทั่งแบบ ใบแบตเตอเลี่ยนนี่ก็ยังไม่สามารถที่จะแทรกเข้าไปได้เพราะว่าเราก็เคยเจอแมวที่เป็นขนสังกะตังแล้ว ไม่ได้ขัด ไม่ได้สางทุกวัน มันก็จะค่อยๆผสานกันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็แพ็คเป็นแพรไปซึ่งตรงนี้ เป็นเรื่องที่จะยากในการที่จะทำให้แบบขนเขากลับมาได้สิ่งที่ทำได้ก็คือ โกนขนออกแล้วก็เลี้ยงขนใหม่แล้วก็เวลาที่ขนขึ้นใหม่ก็พยายามอย่าให้มันพันกันเพราะว่าถ้าพันกันมันก็จะกลายเป็นสังกะตังเหมือนเดิมเนื่องจาก แมวเป็นขนเส้นเล็กแล้วก็เป็น แมวมีขนที่ค่อนข้างมีหลายชั้นและก็หนาด้วย อันนี้ก็คือ ตัวนี้ก็คุ้นเคยกันในระดับหนึ่งก็คือมา อาบน้ำแล้วก็ทำวัคซีน ทุกปีโชคดีที่เขายังพอมีเยื่อใยจำเราได้เราสามารถที่จะแปรงขนที่หลุดร่วงออกไปขนที่เราแปรงออกก็เป็นขนที่หมดอายุ คือพวกนี้เจ้าของบางคนจะเข้าใจว่า แมวแต่งตัว แมวจะแต่งตัวหวีขน grooming เองซึ่งถ้าหากว่าขนที่ยาวมากๆแล้วแมวเขาไม่ได้มีสุขภาพดีควรที่จะปล่อยให้แมวแต่งหรือว่าหวีขนเลียขนเองไหมคะ
ค่ะถ้าเขาเลียขนเองได้ก็ปล่อยให้เขาเลียขนเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากดูแลเขาเพิ่มเติมก็ใช้หวีนะคะ หวีสางเส้นขนทุกวันลดการปัญหาขนพันกันเป็นก้อนสังกะตังค่ะ แล้ว ช่างอาบน้ำดัดขน มากประสบการณ์มีอะไรจะแนะนำทางลูกค้าที่เลี้ยงสัตว์ไหมคะในการดูแลเบื้องต้น
ควรที่จะหวีขนออกในระดับหนึ่งดีกว่าเพราะว่าหากว่าสัตว์ที่เขาเลียขนเข้าไปมากๆมันจะทำให้เป็นปัญหาเรื่องของก้อนขน เพราะว่าเขาเหมือนกับ ขนที่หลุดร่วงมากเกินไปจะทำให้เป็นก้อนขนในลำไส้ ปัญหาต่อไปก็คือการอุดตันอาจจะเกิดการสำรอกอาหารอาเจียนเพื่อที่จะเอาก้อนขนนั้นออกมา แล้วก็อย่างขน หนาอย่างตัวนี้ก็ควรที่จะหวีขนแปรงขนให้เพราะว่าเขายอมให้เราทำตัวนี้ มาวันนี้ก็หลังจากอาบน้ำเสร็จเราก็จะมีการป้อนยาถ่ายพยาธิลำไส้ไปตามน้ำหนักตัวซึ่งยาถ่ายพยาธิในลำไส้คุณหมอแนะนำให้รับประทานกี่เดือนต่อครั้งคะ
ในเรื่องของพวก ยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยาถ่ายพยาธิ
ก็ขึ้นกับอาหารค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาทานอาหารดิบหรืออาหารไม่ได้ปรุงสุกนะคะ ก็ถ่ายพยาธิทุกๆ 3-6 เดือนค่ะ หรือว่าถี่กว่านั้นก็ได้ แต่ถ้าเราทานอาหารที่ commercial อาหารเม็ด อาหารที่ไม่ได้แบบ ดิบๆ ก็อาจจะปีละ 1-2 ครั้งถ่ายพยาธิลำไส้ค่ะ แล้วก็ควรใช้ยาหยอดหลังป้องกันเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจ ป้องกันไรในหูทุกๆ 1 เดือนหรือทุกๆ 3 เดือนขึ้นกับผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะ ก็จะช่วยให้น้องแมวสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับเราไปได้นานๆค่ะ
สำหรับ ตัวนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วก็คือสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของพวกวัคซีน ซึ่งวัคซีน ในแมวก็เป็นวัคซีนรวมสำหรับวันนี้ก็จะมีเรื่องของวัคซีนรวมหัดหวัดแมวแล้วก็ตัววัคซีนพิษสุนัขบ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็หัดหวัดแมว ลิวคีเมีย พิษสุนัขบ้า ก็ประมาณ 2-3 โรคนี้ที่เป็นวัคซีนหลักในน้องแมวนะคะ เราก็จะฉีดกันเป็นประจำทุกๆ 1 ปี ส่วนตอนเด็กๆก็อาจจะฉีดถี่หน่อย อย่างละ 2 เข็มถึง 3 เข็มเพื่อกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันสูงขึ้น หลังจากนั้นก็เป็นรูทีนของการป้องกันโรค ก็คือฉีดวัคซีนประจำปี ถ่ายพยาธิ หยอดยาทุกๆ 1 เดือน อันนี้ก็จะเป็นพวกหลักเวชศาสตร์ป้องกันนะคะ ส่วนอื่นๆก็สิ่งที่เจ้าของดูแลได้ก็คือจัดการโภชนาอาหารให้ครบถ้วนสมบูรณ์ตามวัย แล้วก็คอยอาบน้ำตัดขนดูแลเส้นขนตามเหมาะสมค่ะ
สำหรับท่านใดที่มีแมวก็สามารถที่จะพามา ที่จะกระตุ้นวัคซีนประจำปีสำหรับตัวที่วัคซีนครบแล้วทุกปีกับคลินิกอันยองได้ ทุกวันนะคะตั้งแต่ 10 โมงถึง 21 นาฬิกาหรือว่าถ้านอกเหนือเวลานั้นเจ้าของไม่มีเวลาสามารถโทรนัดล่วงหน้าได้ คุณหมอก็พร้อมให้บริการสำหรับคลิปนี้เกาก็ฉีดวัคซีนกันโดยคุณหมออันยองนะคะ ก็ดูว่าน้องจะให้ความร่วมมือไหม ก็ตัวนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นแมวที่คุ้นเคย กับอันยอง ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้าของขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและขอบคุณคุณหมอปามที่ให้ความรู้เรื่องการกระตุ้นวัคซีนในแมวที่โตแล้วและเรื่องของการดูแลเส้นขนที่หลุดร่วงฉบับคุณหมอ แนะนำสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ภาพน่ารักของน้องแมวสกอตติชโฟลด์นะคะ สวัสดีค่ะ